สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา แกะของเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เป็นกระเป๋า เดี๋ยวขอแกะแป๊บนึงค่ะ มาแล้วค่ะ โอเค นี่เลยค่ะ กระเป๋า ขอตัดแป๊บ โอเคค่ะฉีกออกแล้วค่ะ อือ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เลยค่ะกระเป๋าของเรา เดี๋ยวมาเปิดดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีซิปกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หก มีซิปถึงหกอันเลยค่ะที่ข้างหลังเป็นแบบนี้ โอ้โหมีสีส้ม นี่
กระหายน้ำมาก
มันจะเป็นแบบนี้เลย
แบบซี่จากถุงเราก็
มีข้างหน้า
อืม
ลูกไม่มีข้าวกินอ่ะ
ไอ้ลวกไข่ให้มันกินดิ
ลวกไข่
อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ
จะกินอะไรอ่ะ เธอออกไปดูก่อนไปป่ะไปดิ
นี่เลยค่ะเขาให้มาเลย
ออกไปดูกันดิป่ะ
นี่เขาให้มาแล้วก็มีซิป
ไปติดเขาสองร้อยห้าสิบนะ
อ่า
หลายอันมาก เราจะไอ้รูปภาพที่เขาใส่มาเดี๋ยวเราจะ ใส่ไว้ตรงไหนดีนะ เก็บไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อะไรไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ เราจะใส่รูปที่เราชอบก็ได้นะคะแต่ตัวเราเขาจะแถมมาเลย
ยังชื้นอยู่เลย
นี่เลยโอ้โห ยึบอาจจะใส่แบบนี้นะคะ โอ้ตรงนี้มีซิปด้วย โอ้โหทำไมช่องมันเยอะจังเลยเนี่ย มีหลายช่องเลยค่ะ มีเอาไว้ใส่การ์ดได้ ใส่การ์ดที่เราอยากใส่ แล้วเดี๋ยวตรงนี้
มีไหมแบบนั้นแม่
โห
ไอ้
นี่ตรงนี้ก็ม
หลอดไฟี
อะไร
ยึบยึบ นี้
สีอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้ก็มีใหญ่ๆเลย
สีขาวนะ
ปิดแป๊บ
สามพันสามพันไม่ใช่สีขาวดิ
จะดู เอาให้ค่ะใหญ่ที่สุด
สามพันสีอะไรวะเดี๋ยวก่อน
ก็เปลี่ยนตลอด
โอ้โห กว้างมากเลยค่ะ
เดี๋ยวลองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาของมาจัดนะคะ
สีอะไรวะ
ตรงนี้ก็มีแต่ว่ามันใส่ยากมากเลย นี่เลยค่ะ อุ๊บชิวอุ๊บชิว
สีนี้
เอาออกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปจบแค่นี้นะคะ
เรื่องสามว่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำใหม่ สวัสดีค่ะ